สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ yaya อีกเช่นเคยนะคะ และตอนนี้ค่ะ yaya ก็มาอยู่ที่ไร่หรือว่าที่คอกวัวของพ่อนั่นเอง ตอนนี้ก็เดินมาใกล้ถึงกระต๊อบแล้วค่ะ พอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยพ่อรีบออกมาดูวัวนะคะ ก็เลย ข้าวยังไม่ทันสุกก็เลยไม่ได้ห่อข้าวมานะคะ yaya ก็เลยเอาข้าวมาให้พ่อ มาถึงแล้วไม่เจอพ่อค่ะ น่าจะไปดูวัวฝั่งนู้นแล้วแหละ อ้าวประตูก็ไม่ได้ล็อกนะคะ แสดงว่าพ่อแวะมา กินข้าวตรงนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวก็คงกลับมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวย่าก็จะเอาข้าวเอาอะไรไว้ตรงนี้แหละ แล้วพ่อกลับมาพ่อจะได้กินนะคะ และคิดว่าตอนเช้าเนี่ยพ่อก็ อาจจะซื้ออะไรมากินรองท้องแล้วนะคะ อู้ร้อนมากทุกคน <laughs> ร้อนมาก เดี๋ยวย่าขอเอาพวกข้าวของอะไรออกก่อนนะคะ แล้วก็คือฝนตกติดต่อกันมาหลายวันนะคะทำให้พวกใบไม้ใบหญ้าเนี่ยเริ่มเขียวขจีแล้วค่ะ นี่ดูแล้วสบายตามากเลยค่ะทุกคน ดูแล้วเห็นแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยว จะพาไปดูพวกผลไม้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างไม่ได้มานานแล้วเนาะโอ้โหอันนี้ ทุกคนดูฝนตกหนักแล้วมันก็ ล้มลงมาอย่างนี้เลยอ๋อ สุดยอดมาก นี่นะคะ ฝนตกหนักมาก แล้วก็ไม่ได้มานานด้วยแล้วนะคะที่นี่ ข้างบนนี้ก็จะเป็นตรงที่ตอนนั้นแม่เลี้ยงไก่นะคะ แต่ว่า ไก่แม่ตายหมดละ ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินนะคะ เดี๋ยวน่าจะอยู่เหลือปะน่าจะเหลืออยู่ประมาณ2ตัวนะแม่ก็เลยเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ เราไปดู พวกสับปะรดอะไรกันนะคะ ว่ามันมีหรือเปล่าแต่ว่ามันต้องมุดเข้าตรงนี้อีกแล้วทุกคน เราต้องมุดข้าวนะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่เราหรอก yaya คนเดียวนี่แหละ yaya ต้องมุดเข้าตรงนี้ เราดูว่า มีอะไรให้ yaya กินบ้าง สับปะรดนะคะ สับปะรดก็คือตอนนั้น แม่ก็ตัดไป กินที่บ้านบ้างแล้วนะคะ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ ส่วนข้างล่างก็คือไม่มีแล้ว สรุปก็คือไม่มีอะไรให้กินนะคะ เพราะว่า ไม่มี <laughs> มันยังไม่สุก เพราะว่ามันยังไม่สุกอ่ะเดี๋ยวจะมุดกลับไปละ ขาเข้าว่าง่ายนะคะขาออกว่า เอาค่ะขา ตอนเข้าว่าง่ายแล้วนะคะตอนออกนี่ยากกว่าอีก ต้องทำตัวเล็กๆนะคะทุกคน เอ้ย ไป เดี๋ยวไปในกระท่อมในกระต๊อบกัน แล้วก็ วันนี้ yaya ก็มาคนเดียวนะคะเพราะว่าหมูอ้วนต้องดูลูกๆของเขานะคะไม่มีคนดู yaya ก็เลยมาคนเดียว ดีกว่าเพราะว่าถ้าหมูอ้วนจะมาด้วยเนี่ยก็ต้องเอาลูกหมูอ้วนมาด้วยนะคะ ลูกหมูอ้วนก็ยังเล็กอยู่ก็เลยให้หมูอ้วนอยู่บ้านดูลูกนั่นแหละ ปิดประตูกัน เดี๋ยว yaya เนี่ยจะกินข้าวก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงละกว่าจะมาถึงไร่ก็เที่ยงแล้วนะคะแล้วก็ yaya ก็เดินมาด้วยค่ะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนะคะฝนตกหนักมากก็เลยเอารถมาไม่ได้นะคะก็เลยจอดไว้ ไกลๆนู่นแล้วก็เดินมาคนเดียวนะคะออกกำลังกายถือซะว่าออกกำลังกายแล้วกันนะคะ เดี๋ยว yaya ก็ขอกินข้าวก่อนละกัน วันนี้ค่ะ yaya ก็มี นี่ อยากกินหน่อไม้นะคะเมื่อกี้ ก็เลยแวะซื้อมาจากร้านค้า แล้วก็มี แคบหมู ทุกคนแคบหมู10 บาท ได้แค่ 1 2 3 5 ชิ้น <laughs> 5 ชิ้นแล้วก็ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยซื้อกินนะคะแล้วก็มีนี่ ปลาท่องโก1 ชิ้นเพราะว่าวันนี้เอาตังมีตังติดอยู่ในกระเป๋าเสื้อ50 บาทนะคะก็เลยได้ปลาท่องโกมาแค่ชิ้นเดียว ก็กินน้อยๆนะจะได้ไม่อ้วนเพราะว่าปลาท่องโกเนี่ยน้ำมันเยอะนะคะ <laughs> อันนี้ย่าขอตัวกินข้าวก่อนเลยแล้วกันค่ะ อันนี้ yaya ก็ห่อมาเผื่อพ่อด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า yaya ก็อาจจะไม่ไปที่นู่นนะคะเพราะว่ามันไกลเกินไป <laughs> แล้วก็เดินไปคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้าด้วยนะคะก็เลย เก็บไว้นี่แหละเดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อค่อยมากินที่นี่แล้วกัน นี่เลย หน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันแพงมากเพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกกะปินะคะดูสีแล้วน่าจะเป็นน้ำพริกกะปิชุดเนี้ย30 บาทนะทุกคน เดี๋ยวรอให้ ถึงหน้าหน่อไม้ก่อนนะคะค่อยไปหักมากิน มันเหม็นเปรี้ยวจัง เปรี้ยวแล้วต้องเอาล้างน้ำก่อน แล้วเอาล้างน้ำ2 รอบแล้วทุกคน มันก็ยังเหม็นอยู่หรือว่ามันเป็นหน่อไม้ดอง ถ้าย่ากินเข้าไปย่าจะเป็นอะไรไหม <laughs> แล้วก็มันก็มีกลิ่นเปรี้ยวๆด้วยทุกคน กินได้ไหม มันกินได้ไหม ไม่กินดีกว่านะ มันไม่ได้เปรี้ยวเหมือนหน่อไม้ดองค่ะทุกคน มันน่าจะเป็นหน่อไม้บูด ไม่รู้ว่ากี่วันมาแล้วนะคะ เราจะกินข้าวอะไรล่ะทีนี้แค่หมูอ่ะ แล้วก็คืออยากกินหน่อไม้มากอะทุกคน หน่อไม้เปรี้ยว ดูน้ำจิ้มสิน้ำจิ้มยังกินได้ไหม ทุกคนคิดว่าหน่อไม้กินไม่ได้แล้วน้ำจิ้มจะกินนะน้ำพริกมันยังกินได้อยู่ไหมคะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในถุงเดียวกันอ่ะ มันน่าจะแบบ น้ำพริกกะปิ กินได้อยู่ไหม น้ำพริกน่าจะกินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าหน่อไม้นี่กินไม่ได้ กินกับแคบหมูแล้วก็น้ำพริกกะปิแล้วกันนะคะ เสียดายหน่อไม้จังเลย ทุกคนมันเข้ากันไหมอ่ะ แค่หมูกับน้ำพริกกะปิ มันปลาแรมปลาแรมนะคะ ต้องบอกก่อนว่า yaya เนี่ยไม่เคยซื้อกินเลยนะคะ แต่ว่า เมื่อเช้า เข้าร้านค้าแล้วเห็นนะคะ ก็เลยลองซื้อกินซะหน่อย แต่ว่ากินไม่ได้ เสียใจจังเลย แล้วมันก็เยอะด้วยอ่ะทุกคน Yaya ก็กินข้าวอิ่มแล้วค่ะทุกคน สรุปก็คือหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ยังอยู่นะคะ เสียดายมาก อดกินเลย แล้วก็เดี๋ยว yaya เนี่ยจะพาทุกคนไปดูที่ที่วรวิทย์เนี่ยจะสร้างบ้านให้ครอบครัววรวิทย์อยู่นะคะ เมื่อกี้ yaya เดินมาก็เห็นแวบๆละ เขาก็มาไถที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือเตรียมดินไถดินอะไรเรียบร้อยละ ก็คือพร้อมสร้างได้เลยนะคะ แต่ว่า yaya ไม่รู้ว่าวรวิทย์จะสร้างเมื่อไหร่นะคะ น่าจะอีกนานอยู่นะคะ ไป เดี๋ยว yaya จะพาไปดูตรงนู้นกันนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยว yaya จะพาไปดูที่สร้างบ้านของวรวิทย์นะคะ แล้วก็บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลย ฟ้าครึ้มๆนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องเป็นช่วงๆด้วย ส่วนพ่อ yaya เนี่ยแกก็เดินไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ เมื่อกี้ เห็นเดินไปทางนู้น ทางที่ไปตรงบ้านเก่าตรงนู้นนะคะ น่าจะไปดูวัวฝั่งนู้นหรือเปล่า วัวน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมด มาถึงแล้วค่ะ ที่สร้างบ้านของวรวิทย์ ส่วนรถมอไซค์ของพ่อ พ่อก็จอดไว้ตรงนี้นะคะ มาถึงแล้วค่ะ นี่เลย วรวิทย์เนี่ยก็ให้อายาย่ามาถ่ายให้นะคะ ก่อนหน้านี้ แล้วก็นี่ ดินมันยังไม่แน่นดีเลยนะคะ ฝนตกลงมา ดินมันก็ไหลไปหมดเลย แล้วก็มีการจะสร้างกระท่อมไว้บนนี้เหรอ ก่อนหน้านี้นะคะ เห็นหมูอ้วนกับวรวิทย์ก็เขาก็พาลูกๆเนี่ยมาที่นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่ามาทำอันนี้หรือเปล่า แล้วก็มีการขนน้ำมาด้วยหนึ่งถัง แล้วก็กางผ้าเต็นท์ให้เด็กๆอยู่กันตรงนี้แน่ๆเลย แล้วก็ไม่เก็บด้วยนะ <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย ดูดิ ทำบันไดเหรอ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ หลายๆคนก็อาจจะเห็นในช่องของวรวิทย์แล้ว ไม่แน่ใจว่าวรวิทย์เคยมาถ่ายตรงนี้หรือเปล่า น่าจะเคยแล้วแหละ แต่ว่า yaya เนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะคะ โห กว้างมาก เดี๋ยวอีกไม่นานหรือเปล่า <laughs> อีกไม่นานหรือว่าอีกนานก็ไม่รู้นะคะ วรวิทย์ก็จะมาสร้างบ้านที่นี่ให้ครอบครัววรวิทย์อยู่ที่นี่กันนะคะ จะมาอยู่กับธรรมชาติ แล้วตรงนี้ก็จะมีเปลอยู่ตรงนี้ ของวรวิทย์เหมือนกัน มันนั่งได้ไหม น่าจะนั่งได้อยู่นะ นั่งได้อยู่ แข็งแรงอยู่ นู่นเลยทุกคน ฟ้าร้องมาจากทางนู้นนะคะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวย่าจะลองนั่งดูนะคะทุกคนว่ามันยังนั่งได้หรือเปล่า เพราะว่าเปลอันเนี้ยมันประจำอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วค่ะ มันนานมาก ก็คือไม่ได้เก็บนะคะ มันก็อยู่ของมันอย่างนี้ โดนแดด โดนฝน โดนลมนะคะ มันก็ยังขี่ได้เหมือนเดิมนะคะนี่ แต่ว่ามันมีรูนิดนึงอยู่ตรงนี้นะคะ มันขาดแล้วนิดหน่อย แต่ยังขี่ได้อยู่ ว้า มด ทุกคน ต้องย้ายออกมาจากตรงเปลนะคะ เพราะว่ามดเยอะมาก แล้วโดนมดกัดไปหลายทีแล้วนะคะ แล้วมันก็ไต่ขึ้นเต็มเลยค่ะ มดแดง <laughs> มดแดงมันจองเปลวรวิทย์ไปแล้วนะคะ ใครไปนั่งก็คือโดนไล่นะคะ <laughs> หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วแหละ จะหมดแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีลม ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีฝน มีแต่ฟ้าร้องอยู่ไกลๆนู่นนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกถึงที่นี่หรือเปล่า แล้วก็ yaya พ่อ yaya วรวิทย์ หมูอ้วน แล้วก็น้องลูกลิงเนี่ย พวกเราห้าคนนะคะ เพิ่งจะไปจังหวัดน่านมานะคะ เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนประมาณ 3 ทุ่มค่ะ พวกเราไปงานแต่งของน้องนะคะ น้องบลงนะคะ เป็นน้องชายของพนมกรนั่นเองค่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยพวกเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ พวกเราไปงานแต่งโดยเฉพาะ แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยไปเที่ยวที่หมู่บ้านเขาด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยไปเลยนะคะ ก็เลยถือโอกาสเนี่ยไปเที่ยวด้วยซะเลย ส่วนใครที่อยากดูคลิปนะคะ คลิปงานแต่งนะคะ ก็ไปดูที่ช่องของน้องเย่นะคะ หรือว่าแฟนของพนมกรนั่นเองค่ะ น้องเขาถ่ายไว้อยู่นะคะ ก็ไปดูที่ช่องของพนมกรได้นะคะ ก็มีพวกเราทุกคนอยู่ในนั้นนั่นแหละ พวกเราเนี่ยไปงานแต่งกันแค่ห้าคนนะคะ เพราะว่าแม่ yaya ครูนิด ครูสัน แล้วก็ลูกสาวของเขาสองคนกับลูกลิงเนี่ยเขาไปกรุงเทพกันนะคะ เพราะว่ากำหนดวันทำงานของน้องเม่งเนี่ย น้องเม่งนะคะ น้องชายาเนี่ย แกเรียนจบละ แกก็เลยจะไปทำงานกรุงเทพนะคะ พอดีว่ามีอาจารย์เนี่ยเขาก็หางานมาให้เรียบร้อยละ น้องเรียนจบน้องก็คือไปทำงานได้เลยนะคะ พอดีว่าลูกลิงเนี่ยแกได้ยินลูกๆของครูสันนะคะ บอกว่าจะไปเล่นน้ำกัน ลูกลิงก็อยากจะเล่นน้ำด้วยนะคะ ก็เลยตามเขาไปกรุงเทพเลยนะคะ ก็ไปเที่ยวกรุงเทพละ แล้วก็ที่ไม่ได้ไปด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเราไปวันเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนวันที่1นะคะ วันที่1ก็คือพวกเราเนี่ยต้องเดินทางไปจังหวัดน่านละ แล้วก็น้องเม่งเนี่ยก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพละก็เลยต้องแยกกันนะคะ ไปด้วยกันไม่ได้นะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนนี้ค่ะ ส่วนลูกลิงแล้วก็ กลุ่มของลูกลิงเขาเนี่ยน่าจะกลับมาถึงคืนนี้นะคะ วันนี้เขาก็พาเด็กๆเนี่ยเที่ยวอีกครึ่งวันนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าจะกลับบ้านตอนเที่ยงค่ะ กลับถึงบ้านก็น่าจะดึกๆนู่นเลยนะคะ ต้องรีบเดิน กลับไปที่กระท่อมก่อนนะคะ เพราะว่าฝนมาละ ไม่รู้ว่าพ่อกลับมากินข้าวที่กระท่อมหรือยัง ทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวไปถึงที่กระท่อมเนี่ย yaya จะพูดเรื่อง พิธีเขาเรียกว่าอะไร พิธี <laughs> วิ่งก่อน <laughs> ฝนมาแล้ว พิธีแต่งงานนะคะ แล้วก็ งานแต่งอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินแล้วก็รู้ละ แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ เดี๋ยวย่าก็จะมาพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวย่าขอตัววิ่งกลับไปที่กระท่อมก่อนนะคะทุกคน ทุกคนแล้วเมื่อกี้อะฟ้าร้องมาจากทางนี้นะคะ แต่ว่า ฝนมันตกมาจากทางนี้ ฟ้ามืดเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ yaya ก็มาอยู่ในกระท่อมแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ฝนก็หยุดตกไปแล้วค่ะ ตกแค่เมื่อกี้ที่ yaya วิ่งมาถึงแล้วก็ตกแค่นั้นนะคะ แล้วก็หยุดตกไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้แดดก็ออกไปละ โอเคค่ะ เดี๋ยว yaya จะมาพูดคุยเรื่องค่าสินสอดแล้วก็งานแต่งของชาวม้งให้ฟังนิดๆหน่อยๆคร่าวๆ เท่าที่ yaya รู้แล้วกันนะคะ มาเริ่มกันที่ค่าสินสอดของชาวม้งเลยค่ะ ซึ่งชาวม้งเนี่ยเขาจะรับค่าสินสอดเป็นเงินแท่งนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเงินแท่งเนี่ย yaya ก็ไม่รู้นะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไง ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เงินแท่ง1แท่งเนี่ยน่าจะมีมูลค่า 10,000 บาทนะคะ ซึ่งราคาเงินแท่งเนี่ยมันจะอยู่ในแต่ละช่วงนะคะ ว่าช่วงนั้นเนี่ยเงินแท่งลงหรือว่าขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับพวกทองแท่งอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งของผู้ชายนะคะ ก็จะเตรียมเงินแท่งมาให้ฝั่งพ่อแม่ของเจ้าบ่าวเนี่ย 4แท่งถึง5แท่งนะคะ ก็จะมีมูลค่าประมาณ 40,000 ถึง 50,000 นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีพวก ค่าเครื่องดื่ม ค่างานเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณรวมๆก็น่าจะประมาณ 100,000 บาทได้ค่ะ ได้ยินมาแบบนี้นะคะ ก็ น่าจะใช่แหละ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า อันนี้ก็ได้ยินมานะคะ ถ้าเกิดว่า แม่เจ้าสาวบ้านไหนเนี่ยใจดีก็จะคืน จะเขาเรียกว่าทอนเนาะ จะทอน เงินแท่งเนี่ยมาให้เจ้าสาว1แท่งนะคะ เอาไว้ให้เจ้าสาวเนี่ยได้ใช้นะคะ หลังจากงานแต่งจบนะคะ แล้วก็ที่เหลือนั้นก็จะเป็นค่าสินสอดของพ่อแม่นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็ ส่วนงานแต่งเนี่ย yaya ต้องบอกก่อนว่า ถ้าสมมุติมันจะมีอยู่2แบบนะทุกคน อันนี้ yaya ได้ยินแม่กับหมูอ้วนพูดมานะคะ yaya ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เขาบอกว่า คู่รักนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไปทำงานกรุงเทพด้วยกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนึงพร้อมละ มีเงินมีอะไรพร้อมละ ก็อยากใช้ชีวิตด้วยกันละ ก็คือ จะไปบ้านผู้ชายเลยก็ได้ ระหว่างที่อยู่กรุงเทพนะคะ จะไปบ้านผู้ชายเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ผู้หญิงเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านของผู้หญิงก่อน แล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็ค่อยไปรับผู้หญิงมา มันมี2แบบนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเขาพ่อแม่แล้วก็คู่รักเขาจะตกลงกันยังไงนะคะ พอผู้หญิงเนี่ย ไปอยู่ที่บ้านผู้ชายได้3วันนะคะ3วัน ก็คือวันที่4เนี่ยต้องพาผู้หญิงไปดูพ่อแม่ของฝ่ายหญิงละ ซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกคู่นะคะ ต้องคบไปอยู่บ้านผู้ชายครบ3วันปุ๊บ ก็คือต้องพาผู้หญิงเนี่ยไป ดูพ่อแม่ผู้หญิงเลยนะคะ แล้วก็พอดูจบก็กลับมาบ้านผู้ชาย แล้วก็มาตกลงกันอีกทีว่า จะจัดงานแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ แต่ว่า บางคู่เนี่ย อย่างเช่นคู่ของน้องบลงนะคะ ที่เพิ่งไปงานแต่งกันมาเนี่ย แฟนของน้องเนี่ยอยู่ไกลนะคะ อยู่จังหวัดน่าน ส่วนน้องบลงเนี่ยอยู่กำแพงเพชรนะคะ อยู่ไกลกันก็เลยเดินทางทีเดียวกินจัดงานเลี้ยงทีเดียวจบเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปไปมาๆหลายรอบนะคะ บางคู่เนี่ยถ้าเกิดว่า ยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมยังไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบพาไปดูพาผู้หญิงครบ3วันปุ๊บ พาไปดูพาไปเยี่ยมพ่อแม่ผู้หญิงเสร็จปุ๊บก็คือ อาจจะแบบไปทำงานกันต่อ หรือว่าไปช่วยกันทำมาหากินไปหาเงินอะไรก่อนนะคะ พอมีก็ค่อย ดูฤกษ์ดูอะไร แล้วก็มาจัดงานแต่งอีกทีนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หลายเดือนหลายเดือนผ่านไปหรือว่า1ปีผ่านไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าคู่รักเขาจะสะดวกอะไรยังไงนะคะ ก็แค่นี้แหละ ส่วนในงานก็ อาหารในงานของชาวม้งก็จะมีหมู มีไก่ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย กินไก่นะคะ จะกินแต่หมูอย่างเดียว แล้วก็จะมีพวก ขนมจีน ยำ ขนมหวาน ส้มตำ อะไรพวกนี้นะคะ แล้วแต่ว่า เขาจะทำอะไรกัน ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีฐานะขึ้นมาหน่อย หรือว่า รวยขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็จะมีการจัดโต๊ะจีนอะไรด้วยนะคะ โต๊ะจีนก็จะเป็นอาหารของอาหารไทยๆเลยนะคะ โต๊ะจีนของคนไทยก็คือจะจ้างโต๊ะจีนมาเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดแบบธรรมดาก็กินหมูกินอะไรปกติค่ะ ถ้าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยว yaya เนี่ยก็จะกลับบ้านเลยละกัน เพราะว่าฟ้าร้องมาอีกแล้วนะคะ กลัวฝนจะตกอีก yaya เนี่ยต้องเดินไกลนะคะ ส่วนพ่อเนี่ยเมื่อกี้ yaya มาถึงนะคะ ข้าวมันล้นเหลือครึ่งถุงละ พ่อน่าจะมากินแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะเอาข้าวไว้นี่แหละ เดี๋ยวดึกๆ ดึกๆ <laughs> ดึกๆ พูดผิดนะคะ เดี๋ยวเย็นๆเนี่ยก่อนพ่อกลับบ้านพ่อหิวพ่อก็จะได้กินอีกนะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ย yaya ก็เอาข้าวมาให้พ่อกิน แล้วก็มาดูที่ปลูกที่วรวิทย์เนี่ยจะปลูกบ้านนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าปลูกเมื่อไหร่ น่าจะนานอยู่นะคะ ก็ค่อยติดตามกันต่อละกัน yaya ขอตัวกลับบ้านกันเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย